เรื่องราวทางประวัติศาสตร์อาจบอกเล่าผ่านตัวหนังสือการจดจานหรือกระทั่งปากคำที่บอกเล่าสืบต่อๆกันมา ในขณะเดียวกันบรรดาข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญที่จะฉายภาพแห่งชีวิตของผู้คนในกาลก่อนได้อย่างแจ่มชัดและเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา ชาวมอญบ้านม่วงแห่งนี้เป็นหนึ่งในชุมชนมอญกลุ่มแรกๆที่เห็นคุณค่าและเก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่บ่งบอกเรื่องราวความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ของตนเองไว้ในรูปของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น
ตอนเริ่มแรกก็ คือ อาจารย์ลมท่านริเริ่มนะ คือเห็นของที่วัดเนี่ย มันมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างคัมภีร์ ที่มีอายุ100 กว่าปี200 ปี ก็เลยท่านก็ ปรึกษากับพวกอาจารย์ มหาลัยกับศิลปากรต่างๆนะพวกอาจารย์ ตอนนั้น คุณหญิงไอ้ศรีเป็นอธิการบดีก็นั่นแหละปรึกษา ก็ริเริ่มกันก็นั่นแหละ คือต้นข้าวจริงๆนะของที่วัดนี่มันเยอะ เป็นทุนเดิมนะ ยกตัวอย่างคัมภีร์ใบลานเนี่ยอายุเก่าๆทั้งนั้นเลยก็นั่นแหละ ท่านถึงริเริ่มแล้วก็หาของข้างนอกมาด้วย มาสะสมมาแล้วก็
ข้าวของประดามีทั้งโบราณวัตถุคัมภีร์โบราณที่อยู่มากับวัดม่วงวัดมอญเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยากลายเป็นสิ่งของจัดแสดงในยุคแรกๆของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงแห่งนี้
คัมภีร์งาช้างเนี่ย ไม่เคยเจอที่ไหน มา มากแต่ที่ไปมาไปดูพิพิธภัณฑ์มาก็เคยเจอเหมือนกันมีเหมือนกันนู่นแม่ฮ่องสอน เจอเห็นไปเห็นมาโอ้ที่นี่ก็มีนั่นแหละ คือแต่ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงกันเนี่ย คือคัมภีร์ ที่ทำด้วยงาช้างเนี่ยเป็นจุดเด่น เพราะว่างาช้างเนี่ยปัจจุบันมันหายากสมัยก่อนนะใช่ งาช้างนะเยอะมากแล้วเราต้องทึ่งกับภูมิปัญญาของคนเก่าสมัยเก่า เขาเอาอะไรมาแล่ จะได้บางเฉียบ งาช้างนั่นน่ะ นี่เนี่ย ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ แล้วอุปกรณ์นะ เครื่องมือเครื่องใช้เขา ต้อง ภูมิปัญญาเขา ต้องยกย่องเลิศมากคนสมัยเก่า
การริเริ่มจัดทำพิพิธภัณฑ์นับเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาค้นคว้าตามหาประวัติศาสตร์ชุมชนมอญลุ่มน้ำแม่กลองจนได้เป็นองค์ความรู้ของท้องถิ่นเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นฉบับชาวบ้านที่มีเพียงนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้ชี้แนะ
มหาลัยศิลปากรมาช่วยจัดเมื่อ ปีที่แล้วมาช่วยเปลี่ยนของศิลปากรคุณหญิงไขศรีแล้วก็เจียรุนแล้วก็อาจารย์สุภาพรเอาคุณอะไรคุณปู้อาจารย์ปู้มาช่วยเปลี่ยนของ แล้วก็มาทำทะเบียนค่ะ มหาลัยศิลปากรมาช่วยตลอดอะค่ะ ก็อยากจะให้ ส่วนราชการ มาช่วยดูแลตรงนี้อยากให้ราชการมาช่วยทางราชการ อยากมาช่วยมากๆเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงที่เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชนชาติมอญมาตั้งแต่ปี 2536 จึงไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่จุดกำเนิดของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแห่งแรกของไทยเท่านั้น แต่การสร้างพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงยังเป็นการนำเสนออัตลักษณ์ประวัติศาสตร์ความเป็นมาและชีวิตสังคมประเพณีของคนมอญในลุ่มน้ำแม่กลองทั้งหมด และสะท้อนถึงการอยู่ร่วมในสังคมเดียวกันระหว่างคนหลายชาติพันธุ์ในพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ของลุ่มน้ำอันเป็นนัยยะสำคัญของความหมายในการเป็นชาติที่หมายรวมถึงความหลากหลายของชาติพันธุ์ที่รวมกันเป็นชาติไทยในวันนี้ แม้ว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะบทบันทึกประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประวัติศาสตร์อีกด้านที่สะท้อนจากชุมชนเป็นความพยายามในการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ท่ามกลางกระแสอันเชี่ยวกรากของโลกสมัยใหม่ ความพยายามในการคืนชีวิตให้กับพิพิธภัณฑ์ของชาวบ้านม่วงยังคงดำเนินไป ด้วยแรงแห่งความหวังและศรัทธา